สวัสดีค่ะ สเปียกรกเพนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ทุกคนค่ะก็ได้เดินมาดู อ่าต้นไม้นะคะ ทุกคนค่ะว่าจะมาหาเห็ดเผาะแต่ไม่ได้นะคะ วันนี้น้องปีก็เลยมาเจอต้นสาบเสือนะคะ ทุกคนค่ะต้นสาบเสือนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นสาบเสือ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดิมติงแคทเดิมติงแคท ก็คือเวลาแบบว่าใครมีเลือดไหลนะคะ แล้วเราก็เอาเอาไปแปะเลือดตรงที่ออกใหม่ๆนะคะ สดๆ มันจะมีความ รู้สึกว่าชานะคะ ทุกคนเลือดเราก็ หยุดไหลด้วยนะคะ เป็นยาสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ อ่ารู้สึกว่าหาได้ยากขึ้นนะคะ ทุกคนเพราะบางที่ก็ไม่มีเลยนะคะ แต่ตรงดงตรงนี้มีนะคะ ทุกคนคะก็มีหลาย ข้างในก็มีนะคะ แต่น้องปีเดินมาพอดีก็เลยมาเห็นต้นสาบเสือนะคะ ทุกคนคะต้นสาบเสือนี้เป็นยาที่ดีมากๆเลยนะ สมัยก่อนถ้าไม่มียาแบบ ยาฆ่าเชื้อหรือยาอะไรนะ ก็เหมือนประมาณว่าเราโดนมีดบาดเนาะหรือมือเราถลอกเลือดไหล เอาปากนะคะเคี้ยวๆแล้วก็แปะนะคะ เลือดก็หยุดไหลนะคะ ทุกคนคะดีมากๆนะคะ แล้วมีความแสบนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่นะคะสาบเสือนะคะ ทุกคนคะต้นติงแคทต้นติงแคทก็คือ อ่า ต้นสาบเสือนั่นแหละค่ะ ภาษาเขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าต้นติงแคทนะคะ หาได้ยากนะคะ หาดูได้ยากนะคะ เป็นยาที่ดีอีกแบบหนึ่งเลยค่ะทุกคน อ่า ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ตัวสนะจ้า บ๊ายบาย